ดีค่ะวันนี้นะคะยุ้ยก็จะมาแนะนำในไลน์ของผลิตภัณฑ์ในการดูแลคิ้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ยุ้ยได้ไปบิ๊กซีมานะคะบิ๊กซีดอนเมืองก็ได้ไปเจอกับผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทำให้ปลาบปลื้มมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์มาสคาร่าคิ้วนั่นเองนะคะ ชื่อว่า Kiss Me Heavy Rotation นะคะยุ้ยก็คิดว่าหลายๆคนก็คงรู้จักแล้วอืมมันเป็น ผลิตภัณฑ์ มาสคาร่าคิ้วนั่นเองนะคะ หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้ว เราก็ดึงออกมานะคะซับด้วยทิชชู่นิดนึงแล้วปัด ปัดอย่างนี้นะคะ มันจะได้มันจะได้ขนคิ้วที่เรียงสวยและไม่เป็นก้อนดีมาก ดูสิ ในนี้มันดูเข้ม ในกล้องจะดูเข้มกว่าตัวจริงนะคะ ตัวจริงนี่คิ้วไม่ไม่ ไม่ไม่เข้มขนาดนี้ <laughs> แต่ในกล้องทำไมมันเข้มมาก เออ มันเข้มมากเลย แต่มันสวยค่ะ จริง ไม่รู้นะ มันอาจจะไม่สวยสำหรับใคร แต่ว่าสำหรับยุ้ยอะคือมันสวยมาก แล้วมันดูอ่าดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูดูไม่เป็นก้อนเหมือนเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นที่ยุ้ยใช้นะคะ คือปกติยุ้ยจะใช้มาสคาร่าคิ้วของเคสนะคะ แล้วก็ของเอ่อ Oriental Princess อืม อืม นั่นแหละค่ะ สองอย่างนะคะ ใช้แล้วมันค่อนข้างที่จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็ต้องแบบทาดีๆ แต่อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าลงไปเลยอะ่ะ เออ ลงไปได้เลยแล้วมันก็ อืม มันมันช่วยแบบเติมหางคิ้วให้หางคิ้วเราแบบคมเป๊ะอะนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจหรือกำลังเอ่อเพิ่งหัดแต่งหน้านะคะ ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะ ดินสอเขียนคิ้วไม่ต้องใช้แพง ยี่สิบ บาทก็เขียนได้นะคะ แล้วก็ศึกษาจากในเน็ตไอดอลดังๆนะคะ หรือว่าใน YouTube ก็มี ใน Google นะคะ search หาดูทรงคิ้วที่เป๊ะนะคะ ก็ ลองลองหากันดูนะคะ ก็ หลังจากเขียนคิ้วได้รูปแล้วนะคะ ก็ไปไปหาผลิตภัณฑ์นะคะ ในการจัดทรงคิ้วให้ได้รูปนั่นก็คือมาสคาร่าคิ้วนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้ที่เขียนคิ้วได้ดีขึ้นนะคะ เพราะการเขียนคิ้วที่ดีนั้นจะทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเราจะดูเป็นโครงมากขึ้นค่ะ ไปแล้วนะคะ วันนี้จะไปหาพ่อ